สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ โอ้โหวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ อากาศเช้าๆอย่างนี้ครับ ลมเย็นๆเลยนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับ ปรับอุณหภูมิปรับตัวไม่ทันเลยนะครับ บ้านคุณผู้ชมหนาวไหมครับ น่าจะหนาวเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ส่วนมากแล้วภาคอีสานหรือภาคเหนือนะครับ อากาศก็จะแปรปรวนนะครับ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยนะครับ ขอให้คุณผู้ชมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ วันนี้ครับพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆนะครับ ในวันนี้ครับ ในการกำจัดมดกำจัดปลวกนะครับกำจัดยังไงให้หมดไปจากบ้านเรือนของเรานะครับ ส่วนมากแล้วปลวกก็จะมากินไม้นะครับ กินไม้ตามบ้านเรือนของเรานะครับ ส่วนมดก็จะมาหา อาหารกินนะครับ ตามดิน ตามกระถางต้นไม้มารบกวน ของเราอย่างเยอะเลยนะครับ วันนี้ครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะใช้สูตรนี้ครับในการกำจัดมดกับกำจัดปลวกครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะกำจัดมดกำจัดปลวกในวันนี้ครับ ก็จะมีเหล้าขาวครับเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีนะครับ นี่ครับ เหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีขนาดคนยังเมาครับ แล้วปลวกมดจะเหลือแล้วครับ ในเหล้าก็จะมีสารเมานะครับ สารเมาขนาด เป็น จะมีกลิ่นร้อนแรงมากเลยครับคุณผู้ชมครับเหล้าขาวเนี่ยครับ ขนาดคนยังเมาครับ แล้วพวกปลวกพวกมดจะเหลือนะครับ คุณผู้ชมครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับ ใบขี้เหล็กครับคุณผู้ชมครับ เก็บมาจากต้นเลยนะครับ ในใบขี้เหล็กก็จะมีสารโคโมนนะครับ ที่อยู่ในใบขี้เหล็กนะครับ จะไปกำจัดปลวกมดกำจัด ปลวกกำจัดมดแน่นอนครับ เมื่อกลุ่มของสารโคโมนไปโดนตัวปลวกตัวมดนะครับ เป็นกิริยาครับ ของประสาทครับ ประสาทของปลวกและมด จะทำให้ปลวกมดตายได้นะครับ และตัวช่วยอีกอย่างครับ คุณผู้ชมครับก็คือนี่ครับ นี่ครับ ก็คือน้ำยาล้างจานซันไลต์เนี่ยครับ คุณผู้ชมครับ จะไปเกาะตัวปลวกนะครับ เมื่อเราฉีดพ่นไปนะครับ จะทำให้เหล้าขาวกับใบขี้เหล็กเพิ่มประสิทธิเพิ่มประสิทธิภาพทำให้ปลวกตายได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ น้ำยากำจัดปลวกกำจัดมดด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราใส่น้ำนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเราใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องหมดครับ เสร็จแล้วเราใส่ใบขี้เหล็กครับ ใบขี้เหล็กนี่หนึ่งกิโลกรัมนะครับคุณผู้ชมครับ เราก็ใส่ไปเลยครับหนึ่งกิโลกรัม นี่นะครับในใบขี้เหล็กก็จะมีสารโคโมนนะครับ สารโคโมนชนิดหนึ่งครับ เวลาปลวกปลวกและมดโดนนะครับ ก็จะ ไปทำลายระบบประสาทของมดนะครับปลวกนะครับ จะทำให้มดปลวกตายได้นะครับ นี่ครับเราใส่ไปแล้วครับหนึ่งกิโลกรัมครับ แล้วก็มาทำการปั่นเลยครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็มาเทครับเทใส่ภาชนะของเรานี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการกรองครับเดี๋ยวเรากรองเอาแต่น้ำนะครับ เพื่อจะนำไปฉีดพ่นมด ปลวกของเรานะครับ ถ้าเราไม่กรองนะครับคุณผู้ชมครับเวลาเราฉีดพ่น เราใส่ทั้งหมดนะครับ มันก็จะไปอุดตัน ตัวฉีดพ่นของเรานะครับเครื่องฉีดพ่นของเรานะครับเวลาเราไม่กรองนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการกรองกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเราก็ทำการกรองครับ จะใช้ผ้าขาวบางก็ได้นะครับในการกรอง วันนี้พ่อเพลินจะใช้ตะแกรงครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ เราก็ใช้มือของเรานี่ครับบีบคั้นนิดนึงครับเอาน้ำเขาออกนะครับ นี่ครับ ส่วนกากมันเราอย่าทิ้งนะครับ เอาไปเทตามรอบๆครับ ต้นมะนาวครับ ก็กันมดกันปลวกได้เหมือนกันครับ นี่ครับ กลิ่นฉุนๆเนี่ยครับ นกปลวกจะไม่มากินมาเกาะนะครับ คุณผู้ชมครับ ใบขี้เหล็กที่เราปั่นเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีเป็นสีแบบนี้นะครับ เรากรองเอาแต่น้ำแล้วครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ส่วนผสมที่สองครับ คุณผู้ชมครับ เราก็ใส่เหล้าขาวครับ คุณผู้ชมครับ เราใช้หนึ่งแก้วนะครับ นี่ครับ หนึ่งแก้วใหญ่ครับ เทลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยนะครับ น้ำยาล้างจานซันไลต์ครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ คุณผู้ชมครับ เราใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็คนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดนี่แหละครับ ให้เข้ากันครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ คุณผู้ชมครับ น้ำจานล้างจานซันไลต์นะครับ เวลาเราผสมไปนะครับ เวลาเราฉีดพ่นไปนะครับ มันก็จะไปเกาะตัวปลวกนะครับ เมื่อเราฉีดพ่นไปเยอะๆนะครับ จะทำให้ปลวก จะทำให้เหล้าขาวครับ กับใบขี้เหล็กอ่ะ เพิ่มประสิทธิภาพ ทำให้ปลวกตายได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีฉีดพ่นกันเลยนะครับ อุ้ยมดครับคุณผู้ชมนะครับ ดูครับเต็มเลยครับ นะครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาในบ้านในกำแพงครับ ดูสิครับ อย่างเยอะนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อย่างนี้มันต้องไปเจอกับน้ำยาของพ่อเพลินนะครับ น้ำยากำจัดมดกำจัดปลวกครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ฉีดพ่นเลยครับ อุ้ยครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ แน่นิ่งหมดแล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยแป๊บเดียวครับไม่ถึงนาทีครับอุ้ยเจอแล้วครับเจอแล้ว เจอแล้วครับ อย่างนี้ต้องโดนครับ โดนหมดแน่นอนเลยครับเนี่ยไม่เหลือแน่นอนครับคุณผู้ชมครับดูเลยครับ ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้แล้วครับมันมาหมดแล้วครับมา ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับดูสิครับ อุ้ยไข่เต็มเลยครับเนี่ยครับ แน่นิ่งหมดนะครับ เนี่ยตายเลยครับคุณผู้ชมครับไม่ถึงนาทีครับ เจอน้ำยาสูตรนี้เข้าไปครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปฉีดปลวกดูครับ ว่าจะ ขนาดไหนครับ โอ้ดูสิครับ บ้านไม่เหลือแล้วครับเนี่ยครับ ขึ้นมาเต็มเลยครับคุณผู้ชมครับ เยอะจริงๆครับ ดูสิครับ เนี่ย นี่ครับคุณผู้ชมครับ อย่างเยอะเลยครับ ฉีดนะครับ มันอยู่ข้างในนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เราฉีดทิ้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็ออกมาเองครับ ตายแน่ๆเลยครับขนาดมดยังเมื่อกี้ยังตายเลยครับ เดี๋ยวปลวกจะเหลือแล้วครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ นี่ เห็นไหมครับอยู่ข้างในครับคุณผู้ชมครับ ไม่ถึงนาทีแล้วครับเดี๋ยวมันก็ออกมาตายเองครับเนี่ยครับ เพราะว่ามัน เพราะว่าเราฉีดพ่นถึงข้างในครับข้างในเนื้อไม้เลยนะครับเนี่ยครับ โอ้มันเกาะกินจริงครับกินไม่เหลือจริงๆพวกปลวกเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ขาวอย่างเงี้ยเราก็ฉีดพ่นเลยครับ ฉีดพ่นเข้าไปนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เราใช้ไม่หมดนะครับ เวลาเราใช้ไม่หมดนะครับเราก็เทกลับ ใส่ขวดเหมือนเดิมครับ ใส่ขวดไว้เหมือนเดิมแล้วก็ นำกลับมาใช้ครั้งต่อไปได้นะครับ เราไม่ต้องทิ้งนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ เราก็เก็บไว้ในขวดนี่แหละครับมันไม่เสียไม่เน่าหรอกครับ ยังมีประโยชน์ได้ด้วยนะครับเวลาเราต้องการใช้ก็เราก็ นำขวดนี้แหละครับ มาใช้พ่นปลวกพ่นมดครั้งต่อไปได้ครับ แต่ถ้าจะให้ดีเราเขียนชื่อติดไว้นะครับ มาเป็นน้ำยาอะไร น้ำยากำจัดอะไร เนี่ยครับ จะดีมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเขียนชื่อไว้ติดไว้นะครับ ถ้าเราต้องการเราก็หยิบมาใช้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆ ที่พ่อเพลินมาแนะนำในวันนี้ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดี ในการกำจัดมดกำจัดปลวกในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ